จักเฒ่าจักแก่ ดีใจตบหัวลูบหลัง บ่
ดีใจตบหัวเตะกระเด็น
เหรอ พร้อมคำฮ้องสั่ง มึงมา
มึงอย่ามาอีก
เออ เพราะว่าเสียข้าวน้ำซ้ำปลาขายส่งกับมึงไปนี่บ่
เอาได้นั่นแหละ
ชิบหายไวโป่งแล้ว ถ่ายเลยจ้าทุกคน อ่ะ ถ่ายจนเมื่อไหร่วะ กำลังจะพาคนนี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้องก่อนค่ะ นี่กะกินอีกแล้วทุเรียน
หมักหนามทุกคน
เดือนนี้
ปีละครั้ง ปีละหนทุกคนบ่ฮึ
เดือนนี้ทั้งเดือนกินแต่ทุเรียน
กินลงไปทุกคนเนี่ย อย่าให้ท่าถึงมือฮะทุกคน ขอความทุบตุ้มตุ้ม บุรุษมากินเมื่อไหร่ ทุกคน มันต้องกินทั้งคนที่เรามี พอหาอยู่หากินได้ทุกคน กินไปซะทุกคน มันมีเขาอยู่เขาฟ้าทุกคนข้างบน เดือดคนหายใจต้องไปทุกคน เมื่อเว้นแต่งามความดีก็ไม่กี่วันเว้นใช่ไหมล่ะ ผมพูดถึง กล่าวหาอย่างนี้หายจางไป เอาแม่ทุกคนบอก โอ้ย เวียนไปเวียนไป นี่ก็ซื้อถึงก็สิปาดเป็นแล้วบอกไม่รู้ดิ ก็สิพาเป็นทุกคน ซื้อคักแน่ดูอะไรสิ โอ้ เป็นแบบซ้ำ
โอ้ เอาหา
ดีเนาะ ก็ดีนะ อันนี้เราเป็นหนึ่งซาว สองซาวประมาณ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวเลือก เอ้ย ไม่ใช่ เอาไปให้เขาดู เขาแนะนำเนาะ ว่าภูใหญ่ ภูใหญ่ โอ้
นี่เบอร์สองสาวที่อันนี้กันมา เออ
สองสาวที่เขาลดให้
เออ
เออ พอดีแหละ พอดี
นั่นแหละคุณหมาย เออ โอเค
ช่าง
ดีเนาะ
เขาอุตส่าห์ลดให้
เพราะเขาคิดว่าแพ้นี่มันไม่ดีตั้งแต่มองหาขาเนี่ย แต่ที่บอกนี่ โอ้ เข้าไปเลยนะ ตั้งแกะเอาไปหาแม่หัวเนาะ
เปลือกหนาว่ะลูกนี้ ไม่เหมือนที่เราซื้อเลย
ไม่ผ่านแล้วนะ
ตอนฝนตกนะเปลือกบาง
ถึงว่ามาดีขายถูกโอเค
โอ้ยเนื้อไม่ค่อยมีนะแท้ ตรงนี้ไม่มีแล้วมั้ง
อ่ะ มีต้องปลาไม่มีนั่นโอเค ไม่มีนั่นนี่
มีไหม
ไม่มี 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 ทุกคน ทุกคน แล้วก็นี่เลยทุกคนมาดูตรงนี้ คือปื้มกับตัวนี้ทนนะ ถ้าตรงนี้มีก็คือมีใช่ไหมล่ะ ถ้ามันมีเด้ แต่ของเนี้ยเนาะเลย
อันนี้มันจะไม่มีได้ยังไง
ไม่มีไงเห็นไหม แต่มาเปิดนะเขาที่เห็นไหม เปิดนะ พี่ไงเม็ดเขานี่มันก็คือเกือบขาวไม่มี ทุกคน บอกเบอร์นี่ โอ้ยทุกคนทุกคนโอ้ย เบอร์เหมือนทุกคน อีหนอ
ป้ากินได้
ฮะ
ป้าเชือกสิ
ตอนที่อันนี้สร้างภาพแล้วบอกมาบอก อันนี้บอก ตอนที่สร้างภาพได้ยากกว่า นี่ ทุกคนดูสิ อันนี้จะมีไหมนี่ มาเบิ่ง มา
นี่โทรศัพท์เครื่องนี้ให้หน่อย จะถ่ายตรงนี้ให้
สร้างภาพต่อเลย
ไม่ จะถ่ายรูป
สร้างภาพต่อ
เออ ถ่ายรูป เฟซบุ๊ก
เออ เอาลองดูสักดูดิ คน สนุก สิ
นี่ลูกนี้จะเอากลับบ้านไปให้พ่อแม่
วันไหนฮะ
วันเสาร์
มันจะพอดีแล้วบอก
วันเสาร์จะเอากลับไปให้แม่ใหญ่ตากับพ่อใหญ่เรียง
มันจะพอดีนะวันนี้
กับหมอน้อยๆ นั่น
เจ็บ
วันนี้เรากิน เรากินเอง คนละลูก
มาเปิดกันทุกคน
สองลูก 840 สองหน่วย 840
ก็เลยเป็น
800 ถ้วน เพราะว่า
ค่าแฮงสองมื้อบ่
แฮงสองมื้อ
กับข้าว
ข้าวเป็นสองมื้อครึ่ง
เออเหรอ เออเหรอ
ค่ากับข้าววันนี้ด้วยนะ เอ้า ยังไม่ได้กดถ่าย พูดไปตั้งนาน
ยากสิ
นี่ค่ะ ทุเรียน นี่หนึ่งลูก นี่หนึ่งลูก นี่
แค่นี้ แค่นี้
ลูกนี้จะเอาไปให้พ่อกับแม่ปังปอน
ทุกคนคอมเมนต์มา 400 ทุกคน คุ้มไหม คุ้มไหมนี่ หนักตึ้งทุกคน เป็นกิโลแล้วนี่
420
นี่นะ เป็นกิโลแล้วนี่
อันนี้ 440
ลองดูที่นี่ เป็นโลใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เลยโล
นั่นแหละ ทำนี้แล้ว
เออ โลกว่า
นี่แหละความหมาย คุ้มกว่าที่ไปซื้อเป็นเนื้อไหม นี่ทุกคน คุ้มเลย นี่แหละข้อดีว่า พวกมึงนี่แหละถ้าลูกใหญ่ทุกคน
เราไม่มีแล้วเหรอนั่นน่ะ ไม่ดูเหรอ
ดูไหม
ดู
ดูอยู่เหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวคนจะอยากจะดูน้ำบอกมาทุกคนมานี่
มีหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มี
ไม่มี
ทุกคน มาดูกัน เฮ้ย
มีไหมเอ่ย
โอ้ มันก็พอดีอยู่นะ
แต่ก็มีอยู่นะ
เออ พอดีได้นะ ใช่ไหมนะ พอดีเลยใช่ไหมนี่ โอ้ แต่เท่านี้ก็ดีเนาะ เอาเลย เฮ้ย ดีเนาะ นี่ทุกคน โอ้ แค่นี้ก็พอแล้ว พอดีเนาะ อันนี้นะ อันนี้มีบ่ ทุกคนดูสิว่าอันนี้มีหรือเปล่า ทุกคนดูสินี่ อันไหนเนาะ อันนี้สิมีให้บ่ทุกคน มาส่องดูนี่ โอ้โห อะไรแม่ ทุกคนลองแค่นี้เลยบ่ คนไปไหม
แค่นี้นะคะทุกคน คลิปแกะทุเรียน